เรื่องเล่าผี ตอน
ทางลัดที่ไม่เคยผ่าน สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน เราชื่อมาย วันนี้เรามีเรื่องราวจากประสบการณ์จริง จะมาเล่าให้ฟัง โดยเหตุการณ์ลี้ลับที่ว่านี้ มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว คือว่าตอนเวลาสามทุ่มของทุกวัน เราจะเอาข้าวไปให้สุนัขจรจัดอยู่เป็นประจำ ซึ่งเราได้ทำมาตลอดห้าปี แต่แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่ง เส้นทางเดิมที่เราเคยไปนั้น กำลังมีตำรวจตั้งด่านอยู่ เราเลยบอกให้แฟนขับรถไปอีกทาง ซึ่งเส้นทางที่ว่านี้ พวกเราไม่เคยเข้าไป แต่รู้ว่าทางมันสามารถทะลุหากันได้ คือว่าเส้นทางดังกล่าวนั้น ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่พื้นที่แถบนั้นยังไม่เจริญมากนัก มันมักจะมีโจรผู้ร้าย ฉุดผู้หญิงไปย่ำยี บางทีก็มีคนทำแท้ง แล้วเอาเศษซากชิ้นส่วนไปทิ้งแถวนั้น นั่นจึงทำให้ชาวบ้านโจทค้านกันไปทั่ว ว่าเส้นทางสายนี้ มันมีแต่สิ่งลี้ลับสยองขวัญอยู่เต็มไปหมด คืนนั้น ตอนที่เรากับแฟนขี่รถเข้าไป ทุกอย่างมันก็ดูเป็นปกติ เหมือนกับว่าไม่น่าจะมีอะไรให้ต้องกังวล พอขี่รถเข้าไปเรื่อยๆ เราก็พบว่าถนนเส้นนี้มันมืดและเปลี่ยวมาก ตลอดทางจะไม่มีไฟกิ่งเลยสักดวง ตอนนั้นก็มีแค่ความสว่าง จากไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของพวกเราเท่านั้น แต่แล้ว แฟนเราเขาก็พูดขึ้นมาว่า อย่าตามมานะ ไม่อยากทำร้ายเด็ก แล้วแฟนก็หันมาบอกกับเราว่า อย่าหันกลับไปมอง แต่ความรู้สึกของเราในตอนนั้น คือเสียวสันหลังเอามากๆ เราเลยชำเลืองไปมองแถวๆข้างทาง ซึ่งมันก็มีแต่ต้นจามจุรีขนาดใหญ่ ยืนต้นเรียงรายเต็มไปหมด แต่แล้ว เราก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะได้มองไปเห็นร่างร่างหนึ่ง กำลังนั่งอยู่บนต้นจามจุรี ในสภาพที่ดูสกปรก ผมเผ้ารุงรัง แฟนก็เลยบอกว่า อย่าหันไปมอง เราจึงรีบซบหน้าลงที่หลังแฟน แล้วหลับตาปี ไม่กล้ามองดูอะไรอีกแล้ว พอมาถึงบริเวณที่เราจะเอาข้าวให้สุนัขกิน เราก็รีบเทข้าวไว้เป็นกองกอง เสร็จแล้วก็ตั้งท่าจะพากันกลับ แต่ก็มีน้องหมาตัวหนึ่ง มันหันหน้าเห่ามาทางเรา แล้วมองเลยไปทางด้านหลังของเรา จากนั้นมันก็ส่งเสียงครางหงิงหงิงหงิง แล้วมองหน้าเรา เหมือนว่ามันอยากจะบอกอะไรกับเราสักอย่าง เราจึงลูบหัวมัน แล้วบอกว่า แม่ไปนะลูก แม่ไม่เป็นไร น้องหมาจึงก้มกินข้าวต่อ จากนั้นเราสองคนก็พากันขี่รถกลับออกมาจากตรงนั้น ในตอนขากลับ พวกเราก็ต้องใช้เส้นทางเดิม แฟนเราจึงรีบบิดรถ เพื่อให้ผ่านพ้นเส้นทางแห่งนี้ให้เร็วที่สุด แต่เนื่องจากพื้นถนนเป็นทางลูกรัง ทำให้มีหลุมมีบ่ออยู่เป็นระยะระยะ แฟนเราจึงต้องผ่อนคันเร่งอยู่เป็นช่วงๆ เพื่อที่รถจะได้ไม่เสียหลักจนเกิดอุบัติเหตุ และแล้วสายตาของเราก็ได้เผลอหันไปมองที่ต้นจามจุรีอีกครั้ง ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลย แต่พอมองไปยังทางข้างหน้า เรากลับเห็นว่ามีร่างของใครคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างทาง สภาพของร่างดังกล่าว เนื้อตัวของเขานั้นเน่าเปื่อย แขนขาดูเละอย่างน่าสยดสยอง และอ้าปากกว้าง เหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง พอแฟนเราขับรถใกล้ร่างนั้นเข้าไปเรื่อยๆ ร่างสยองดังกล่าว ก็พยายามเอื้อมมือจะมาจับที่ขาของเรา แต่เขาไม่สามารถที่จะแตะตัวเราได้ แฟนเราเลยตะคอกออกไปว่า หยุดนะ แล้วรีบขับรถให้พ้นออกจากพื้นที่นั้นโดยเร็วที่สุด พอกลับมาถึงบ้าน เราก็โผเข้าไปกอดแม่ แล้วร้องไห้โฮออกมา แม่เลยถามว่าเป็นอะไร เราเลยเล่าถึงสิ่งที่ได้พบเจอมาให้แม่ฟัง แม่เลยบอกว่า เขาอยากได้ส่วนบุญจากลูกหรือเปล่า เพราะลูกเป็นคนที่นั่งไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน และยังเมตตาต่อสัตว์ เขาเลยหวังให้ลูกเมตตากับเขาบ้าง งั้นคืนนี้ ตอนสวดมนต์ก็อุทิศบุญกุศลให้เขาด้วย แม้จะไม่รู้จักชื่อ ก็ให้เรียกเขาว่า วิญญาณที่เจอตรงคลองน้ำ แล้วตื่นเช้ามาใส่บาตร ก็ให้เรียกเขาด้วย ซึ่งเราก็ได้ทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง จนกระทั่งมาถึงช่วงเข้านอนของอีกวัน เราก็สวดมนต์แล้วเข้านอนตามปกติ แล้วคืนนั้น เราก็เกิดฝันแปลกๆขึ้นมา คือในฝันนั้น เรากำลังยืนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จากนั้นมันก็มีมือเน่าๆเละๆ หลายสิบมือ ยื่นออกมารับแสงสว่าง แล้วเพียงครู่เดียว มือเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า เราจึงได้เล่าถึงความฝันให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่า เขาอยากได้ส่วนบุญจากลูกเฉยๆ เขารู้ว่าลูกรับรู้และสัมผัสเขาได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรากับแฟนก็ไม่ผ่านไปทางนั้นอีกเลย แต่ทุกวันนี้ เราก็ยังไปให้ข้าวสุนัขจรจัดทุกๆวันเหมือนเดิม ช่วงเวลาเดิม สถานที่เดิม และใช้เส้นทางเดิม ไม่ไปทางลัดที่เคยเจอดีอีกแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆ จากคุณมายด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ